ถ้าพูดถึงสัญลักษณ์แห่งความรู้สึกของมนุษย์โดยทั่วไปนะครับในยุคนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติพันธุ์ใดก็ตามนะครับในโลกนี้นะครับ ความแวววาวสดใสดุจดังมณีนินจินดานะครับก็คงจะหายากเต็มที ทั้งนี้นะครับก็เพราะว่าวัตถุธรรมนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งของผลประโยชน์ในการไขว่คว้าไขว่คว้าของมนุษย์เนี่ยครับมันได้บดบังทัศนียภาพของความงามนะครับในเรื่องของความรู้สึกมนุษย์ ที่มีต่อมนุษย์ด้วยกันไปเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ แม้ความรู้สึกที่ใสสะอาดนะครับยังคงมีเหลืออยู่แต่ก็น้อยมาก แล้วจะทำอย่างไรล่ะครับเราถึงจะมีการเข้าถึงและเข้าไปพบได้กับความรู้สึกอันใสสะอาดราวรุ้งงดงามทางความคิดทางสติปัญญาและความรู้สึกที่ดีงามระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ครับ ฉบับนี้ครับพบกับบทกวีที่มีชื่อว่ามณีนัยครับซึ่งเป็นบทประพันธ์ของคุณศิวกานต์ ปทุมสูตรนะครับซึ่งเป็นกวีอาวุโสนะครับที่มีชื่อเสียงในแวดวงวรรณกรรมไทยอย่างมากพอสมควรครับแล้วท่านก็มีผลงานมากมายปรากฏขึ้นทั้งรวมเล่มและอื่นๆอีกหลายเล่มต่อหลายเล่มด้วยกันครับซึ่งก็คงไม่ต้องแนะนำประวัติของท่านเพราะว่าชื่อเสียงของคุณศิวกานต์ ปทุมสูตรนะครับเป็นที่รู้จักดีนะครับในแวดวงของนักอ่านนักเขียนครับ ฉบับนี้นะครับพบกับบทกวีชิ้นนี้นะครับ มณีนัยนะครับซึ่งคุณศิวกานต์ ปทุมสูตรนะครับท่านได้กล่าวไว้ในบทกวีตอนหนึ่งครับว่า พริ้งพร่างดังพรัชราภรณ์สะท้อนใจโลกสะทกขวัญ รู้สึกรู้สาว่ารู้สึกรู้สากว่าสามัญกระทันกระทำกับคำหนึ่ง สัจทิพย์พริบแพร้วดุจแก้วมณีสาดทอพื้นที่มิไปถึงส่องทางกว้างลึกซึกซึ้ง เผยอีกโลกหนึ่งมโนชน มวลน้ำมณีแห่งทีทัศน์เคารพหรือดีรัตร่วมแดดฝน ให้เกียรติมนุษยกมลปลุกตื่นในตนทุกราตรี หอมหวานแห่งวัจนาลัยกรุ่นกาลนานไกลหทัยวิถีรื่นรัตติกัลยาตราบอุสาวดีอวนอรุณสุนทรีตลอดทิวา วับแวมแต้มวาวทุกร้าวรอน พบพรุ่งประภัสสรซึ่งฟันฝ่า ขุดยิ้มกับหยาดใสนัยนาพร้อมบุปผา กวีมณีนัยติดตามบทกวีของคุณศิวกานต์ ปทุมสูตรได้นะครับในคอลัมน์กวีทรรศน์-เนชั่นสุดสัปดาห์ศุกร์ที่จะถึง